คมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ คุณฟังอยู่ผมนะครับ บกเคเชิดศักดิ์วุฒิพงษ์ไพโรจน์ครับนะฮะ วันนี้เรื่องราวของเกมครับ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันที่ประวัติศาสตร์เกมจะจารึกไว้นะครับ เอาละ เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ครับ ทุกปัญหาเกมเลยนะฮะ ก็ เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาได้นะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าเก้า หรือว่าท่านจะไปฝากคำถามไว้ที่โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอฟ เอ็ม เก้าเก้า เอ็ม ซี โอ ที นะฮะ หรือจะเข้าไปรับชมพวกเราผ่านเว็บแคมนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี โอ ที ดอท เน็ต สแลช เอฟ เอ็ม เก้าเก้า จริงๆวันนี้อยากให้เข้าไปรับชมผ่านทางเว็บแคมด้วย เพราะว่าวันนี้ต้องบอกคุณฟังว่าเรา unbox กันครับนะฮะนั่นก็คือเกมสุดยอดตำนานที่ชีวิตหนึ่งเกิดมาอาจจะได้เล่นแค่สองภาคหรือสามภาคเท่านั้นเอง นั่นก็คือ Diablo สาม ครับนี่นะฮะ
ดูในเว็บแคมได้นะครับ ผมอาจารย์ใหม่ครับ
ครับผมแล้วก็อีกท่านหนึ่งอ่านะฮะไม่ได้ลืมนะครับ แต่เราโหมลงกันก่อนอีกท่านหนึ่งแน่นอนนะฮะอาจารย์ใหม่ Sanmonchai ฤทธิรักษ์ครับผู้ที่
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทางเว็บแคมด้วยนะครับ
เป็นเอ่อต้องบอกว่าเอาล่ะอาจารย์ท่านสอนเกี่ยวกับสารนิเทศสารสนเทศนะฮะทางด้านเกี่ยวกับทางการถ่ายภาพนะฮะแต่แหมอีกมุมหนึ่งของอาจารย์เขาเป็นคนผมเรียกว่าบ้าเกมเลยแล้วกัน <laughs> นะฮะผมไม่เกรงใจนะครับอาจารย์นะนะฮะเอาเป็นว่าบ้าเกมเลยแล้วกันนะฮะ
ใครไม่บ้าครับ ใครไม่บ้า
โอ้มันก็แต่อาจารย์บ้ากว่าผมนะโอ้โหวันนี้
พี่ต้องมาเห็นเมื่อเช้าก่อน
ครับ วันนี้เนี่ย
โอ้โห
ฮะ
ยามพารากอนวิ่งไล่จับเลยครับ
ทำไม
เพราะว่าพอประตูเปิดปั๊บทุกคนวิ่งกรูเข้าไปด่าน
โอ้โห
ตรวจจับอุปกรณ์โลหะอะไรไม่สนใจทั้งนั้น
ไม่สนใจเลย
ครับ ยามวิ่งไล่ตามปรากฏว่าขึ้นไปเจอคนประมาณ โอ้โห ร่วมห้าร้อยคน
สร้างปรากฏการณ์วงการเกมในเมืองไทยหรือทั่วโลกนะ
ฮะ ครับทั่วโลกครับ ตอนนี้เรามี live stream งานที่ แอลเอ
โอ้โห
ด้วยนะครับ ที่เว็บ
อาจารย์ใหม่
เอ่อ battle dot net นะครับ Diablo สาม นะครับเข้าไปดูได้ครับ
อาจารย์ใหม่ผมแน่นอนมากเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะถามเรื่อง Diablo วันนี้นะฮะจัดเต็มมาเลยหรือเกมอื่นๆวันนี้พี่เคมีรีวิวเจ็บสุดๆภาคสามด้วยนั่นคือ Max Payne ภาคสามนั่นเอง
<laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวมีมีรีวิวแน่นอนแต่วันนี้ยังไงก็ต้องให้เป็นวัน special สำหรับ Diablo สามเลยเพราะว่าทั้งโลกอะครับแล้วมันตรงกับวันเราที่เป็นวันเกมด้วยนะอาจารย์ใหม่นะฮะ
ใช่ครับ ผมว่าจริงๆมันเป็นชะตาฟ้ากำหนดมาแล้ว
แล้วอาจารย์ใหม่จะแกะเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็เนี่ยกำลังรอแกะนะครับเออวันนี้
แล้วจะแกะตอนนี้เลยเหรอ
ครับ เรามี
เราจัดรายการก่อนไหม
ถ่ายวิถ่ายวิดีโอด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปโพสไว้ที่
ครับผมฮะ
Facebook นะครับ Techno สี่
โอ้โห
Live ใช่ไหม เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า
ใช่
ด้วยป่ะ
ใช่นะฮะก็เอ่อถามอาจารย์ใหม่ก่อนอาจารย์ใหม่ไปรับเกมที่ไหนเนี่ย
นะครับ เอ่อผมโชคดีครับตอนที่ผม
ครับ
pre-order ไปกับบริษัท Z
อ่า
นะครับ
สายฟ้ามหากาฬ
อ่า นั่นนะครับ
ฮะ
รอบแรกเนี่ยเขาก็มีการจับฉลากให้คนที่ pre-order มาว่าใครที่จะสามารถได้รับโอกาสอัปเกรดเป็น
ครับ อืม
Collector Edition
อ๋อเป็น
นะครับ
ซีอี เนี่ยนะฮะ
รอบแรกผมก็แห้วครับ
ครับ
ครับ ก็พอมารอบสองครับ มีคนสละสิทธิ์สิบห้าคนเออผมได้ชื่อแรกเลย
โอ้โหฮะ โอ้
ก็เลยไปรับที่บริษัทเลย
โห
เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ทราบว่าซีเรียสหรือเปล่าคะว่าจะรับสินค้าวันหลังได้ไหม เพราะว่ายอดสั่งซื้อเยอะมากเลย มันจะชิปไม่ทันไปตามร้านผมบอกไม่เป็นไรครับผมไปรับ
ฮะ ครับ เดี๋ยวผมขับไปอัพขับไปเอาเองเลย
<laughs> ว่าผมขึ้นรถเมล์ไป
โอ้โหขึ้นรถเมล์ไปด้วย
โอ้วันนี้ร้อนนรกแตกจริงๆครับ
ฮะ ครับผมและ
สมแล้ว
อาจารย์ใหม่ได้ไปแวะงานที่พารากอนด้วย
แน่นอนครับ ไปตั้งแต่เช้าเลยครับ
นะฮะ เป็นยังไงฮะอาจารย์ครับ
โอ้ ก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับ ว่าวันนี้ทุกคนนะครับ
ฮะ
เข้าใจมาพร้อมใจกันต่อแถวที่ บี ที เอส แล้วก็จุดเข้าห้างต่างๆของสยามพารากอนนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ น่าดีใจที่ต่อแถวกันอย่างมีระเบียบ
วันนี้ อืม วันนี้ บี ที เอส ก็ต้องมีปรากฏการณ์แหละใช่ไหม
ครับ คนเขาก็งงครับว่าเออผู้ชายอายุค่อนข้าง
ครับ
ยี่สิบ บวกนะครับ มาทำอะไรกันอยู่แถวนี้เยอะแยะ
อายุเยอะเหมือนกันนะยี่สิบบวกนะอายุเยอะใช้ได้นะ
ครับ
นะฮะสำหรับนี่นะเออแล้วแล้วยังไงฮะ
แล้วพอ ฮะพอห้างเปิดครับ ทุกคนก็กรูกันเข้าไปครับคนต่อแถวอยู่ก็แบบ
ครับ
เอ้า แล้วฉันจะต่อแถวทำไมเนี่ย
อืม
นะแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีการแตกแถวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า
ครับ
เอ่อกลุ่มที่ขึ้นบันไดบันไดเลื่อนเนี่ย ก็ไปวิ่งกันต่อที่บนบันไดเลื่อนอีกรอบหนึ่งนะฮะ
นั่นแสดงว่า เกมนี้เนี่ยอืมดูแล้วเป้าหมายในของกลุ่มผู้เล่นเนี่ยน่าจะเป็นคนทำงานแล้วนะรู้สึกว่าจะค่อนข้าง
เออ มันบังเอิญนะครับ
ไม่เกรียนนะเท่าไหร่ <laughs> นะฮะแกคือแก่นั่นเองคือคนเล่น
ฮะ
Diablo สามโอ้โหต้องบอกว่ามีแฟนๆรายการนะฮะ ไปที่พารากอนเหมือนกันวันนี้แล้วก็หน้ามืดครับรูดบัตรซื้อไปซะงั้น
หืม
ตามกระแสไป
ซื้ออะไรครับ Diablo ครับ
ซื้อ Diablo สามนี่แหละ
อ๋อ นั่นก็ว่าโอเค ผมก็นึกว่าไปจัดแพ็กเกจชุด Collector Edition ของทาง
นะฮะ โอ้
Steel Series เขา
แต่แต่อันเนี้ยกล่องของอาจารย์ใหม่เนี่ยโอ้โหหนักมากนะฮะคุณฟังครับถ้าคุณฟังดูผ่านทางเว็บแคมเนี่ยนะฮะ กล่องเกมอะไรมันจะมาหาการขนาดนี้
ครับ
กล่องอันนี้เนี่ยเป็น Collector Edition นะครับติดป้าย เอ เซ Soft มาเรียบร้อยจากบริษัท อาจารย์ใหม่ได้มาเท่าไหร่ครับกล่องนี้
ชุดนี้ผมจำราคาแน่ๆไม่ได้นะครับแต่ว่าผมจำราคา
ครับ
Starter เอ้ย Standard Edition เนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ฮะ
บาทประมาณนี้นะครับ
อ่า
แล้วส่วนของผมเนี่ยน่าจะเป็นประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โหอาจารย์ใหม่
จ่ายอย่างเดียวครับ
อาจารย์ใหม่ซื้อเกมนี่ไม่ดูแล้วหน้ามืดนะฮะเนี่ย
ก็
นะฮะ
เออเหมือน สิบสอง สิบกว่าปีที่รอมาครับก็หยอดวันละบาทฮะ
ครับ โอ้โห
ก็โอเคพอดี
หน้ามืดนะฮะเนี่ยก็ถือว่าอ่ะนะฮะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันสักนิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะในกล่องของเอ่อ Collector Edition นี่มันมีอะไรบ้างครับอาจารย์ใหม่
อ้าว งั้นเราก็แกะครับ
แกะเลยเหรอเอ้ยอาจารย์ไปแกะบ้านก็ได้นะฮะมัน
ครับ อ๋อไม่ครับ นี่เราบอกเราผมออกตัวแล้วครับว่า
เขาเขียนข้างๆเขาเขียนข้างๆไว้
unbox แน่นอนครับ เรา unbox จริงครับ ถ่ายวิดีโอแล้วครับ อ่าเชิญบกเคครับ
นะฮะ
นี่กรรไกรครับ
ใคร ให้ให้ให้ผมแกะเลยเหรอ
ก็ผมถ่ายวิดีโอครับ ผมจะแกะไง
อ่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายให้มานะฮะให้อาจารย์ใหม่แกะดีกว่านะฮะเดี๋ยวว่ากันโอ้โหถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะฮะดูพวกเราจะเห่อกันมากเลยเดี๋ยวให้อาจารย์ใหม่
อ่าโอเคโอเค
unbox ตัว Diablo สาม Collector Edition วันนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะฮะเรามาแกะของกันในกลางรายการ Techno for Life
ครับ
เป็นประวัติการครับไม่มีไม่ไม่เคยมีเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะเอาเป็นว่า เอส เอ็ม เอส ของเรานะฮะ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้า ถามเข้ามากับปัญหาเกมนะครับจริงๆแล้วก็มีข่าวเกมหลากหลายมากมายตอนนี้ที่ต่างประเทศเป็นไงฮะอาจารย์ใหม่
อ๋อตอนนี้เหรอครับก็
ครับผม
เริ่มมีรายงานเกี่ยวกับบั๊กเข้ามาบ้างนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะฮะ
อ้าว เขาเล่นกันแล้วใช่ไหมที่ต่างประเทศ
ใช่ครับใช่บั๊กบั๊กตอนนี้
แต่วันแต่วันนี้เราเรา ship เรา ship พร้อมเขาไหม
เราเราก็ตามญี่ปุ่นหลังอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆครับตอนนี้ที่อเมริกายังยังไม่ยังไม่ปล่อยนะครับเพราะว่า
อ๋อ โอ้ยอเมริกามันช้ากว่าเราใช่ไหม
ฮะเพราะช้ากว่าเราครับแต่ว่าเขาจะเขามีงาน
อ๋อครับผม
release กันตั้งแต่เที่ยงคืนเลยครับ
อ๋อมีปาร์ตี้มาแล้ว
ดังนั้นก็อาจจะสูสีสูสี
อ๋อครับ
ฮะไม่ห่างกันมากส่วนเซิร์ฟเวอร์นี่ต้องขอแจ้งข่าวไประหว่างที่ผม unbox เลยนะครับว่า
ครับ
ของเราเนี่ยอยู่ใน Southeast Asia นะครับ
ฮะ
Southeast Asia เล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกับอเมริกานะครับ
มันจะเออผม วันนั้นนะที่พี่หาข่าวมา ก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมเราไม่ได้ไปเล่นอยู่แถบแถบกับมาพวกมาเก๊า ไต้หวันหรือจะเป็นเอ่อ ทางด้านอะไรนะเกาหลีใต้
โอ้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 มาแล้วมาแล้ว
นะฮะอะไรมาแล้ว
สาเหตุมันเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าระบบ
ครับผม
Auction House ไงฮะ
อืม
ไอเงินจริง Auction House เนี่ยคือเป็นตัวกำหนดว่าทำไมเราถึงไม่ได้อยู่กับทางเอเชีย
โอ
เพราะว่าของเอ่อประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยกฎหมายเราไม่ได้ห้ามที่ว่าจะสามารถขายของทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้แต่ว่ามาเก๊าฮ่องกงเกาหลีเนี่ยกฎหมายเขาห้าม
้ ครับ อืม อ๋อ อ๋อเป็นโซนประเทศเขาที่เขาห้ามอย่างนี้เลยใช่ไห่มฮะ
ใช ครับใช่
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองถ้าสมมุติว่าเห็นเขาบอกว่าเราเล่นข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้
เอ่อตอนนี้ global server ยังไม่พร้อมครับตอนนี้ท่านใดที่ล็อกอินเนี่ยจะต้องล็อกอินตามแต่เอ่อ
อ๋อ ตามโซนที่เขาให้มา
กลุ่มประเทศ
ก็คือทางบ้านเราก็ต้องเป็นโซนอเมริกาเท่านั้น
ครับ อเมริกา ครับผมอันนี้แกะออกมาแล้ว
โอ้โห โอ้โหมันอลังการไหมฮะ
นะครับเป็นกล่อง box set อย่างดี
ให้อาจารย์ใหม่ชูให้เว็บแคมเราดูนิดนึงโอ้โหครับผมฮะ
นะครับเว็บแคมนี่นะครับแกะแล้วนะหน้าตาเป็นอย่างนี้ข้างใน
โอ้โหผมอาจารย์นี่ใช้ได้เลยจริงๆนะนอกจากจะถ่ายรูปเก่งแล้วยังจะบ้าเกมด้วยนะฮะเอาสักอย่างหนึ่ง
นะครับ อะไรอะไรไม่รู้เล่มใหญ่
ครับผมมันคืออะไรฮะ
นะครับอ๋อ อันนี้เป็น Art of Diablo ครับเป็นสมุดสเก็ตแล้วก็การออกแบบตัวละคร
ครับ โอ้โห
นี่นั่นนู่นทั้งหลายนะครับเล่มใหญ่พอสมควร
ครับ โอ้โหฮะ
hard cover ด้วยแข็งโป๊ก
โอ้โหเขาซีลอย่างดีเลยนะฮะ
นะครับอ่านี่อันที่หนึ่ง
นี่ของแท้ของแท้ต้องงี้นะฮะ
นะครับ แล้วก็
ครับผมฮะ อะไร
เกม
เอาเกมมีกี่แผ่นฮะอาจารย์ใหม่ครับ
เย่
Diablo สาม
ไม่รู้ครับยังไม่ได้แกะครับ
ยังไม่ได้แกะข้างในนะเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวว่ากันนะฮะ
โอเควางไว้ก่อน แล้วก็มี behind the scene ครับเป็นพวกวิดีโอคลิปทั้งหลาย
อ่าเบื้องหลัง เบื้องหลังที่เขาลื้อทำใหม่ลื้อทำใหม่เนี่ยเอามาใส่ในนี้หมดแล้วนะ
ครับ ครับ และนี่ก็เป็นพวกเอ่อรหัสผ่านทั้งหลายผมขอแอบซ่อนไว้ก่อน
ครับ อ๋อนะฮะมีโค้ด
อย่างนี้นะครับเป็นโค้ดอยู่ในนี้
อ่าเป็นโค้ด เป็นโค้ดสำหรับเล่นออนไลน์ว่าง่าย
ครับผม
นะฮะอืม
วางไว้
อะไรฮะอันนี้คู่มือ
อ่าอันนี้คนอยากได้นี้เยอะมากครับ Soundtrack
อะไร โอ้เดี๋ยวมีให้โหลดเต็มๆครับผม
นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยว นะไปแวะปั๊มไหนก็ได้นะครับ ก็เติมช่วงนี้น้ำมันถูกลงนะ
ไม่ใช่แล้วอันนั้นปั๊มแผะเติมมันไม่ใช่ปั๊มผีนะฮะ
อ่าแล้วอันนี้คือ
โหนี่อะไรฮะ
สุดยอดอีกอย่างอย่างนะครับ
มันแพง
เป็นกลองอย่างนี้นะครับ
มันแพงเพราะอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับ
<laughs>
<laughs> ผมไม่เห็นมีใครจะแคร์เรื่องตังค์เลยครับแต่ละคน
เออนั่นน่ะสิผมเห็นมีแต่คนควักจ่ายควักจ่ายอย่างเดียวนะฮะ
นี่ออกมาแล้วครับอันนี้คือ
ครับผม
Collector Edition ตัวจริง
ว้าว ว้าว
เป็นโมเดล
ครับ
หัวของสัตว์ประหลาดสักตัวหนึ่ง
ฮะ
นะฮะซึ่งน่าน่าจะเป็นเจ้า Diablo ที่ถูกเอา Soul Stone ออกไปแล้วนะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นรูนะตรงนี้เป็นรู
อ๋อเอาเป็นว่าฮะครับ
และในนี้ก็มียู เอส บี
อ๋อมี ยู เอสบีมาให้
นี่คือ Soul Stone นะครับ
ฮะ
ที่มันถูกเคาะออกมาจากกะโหลกสัตว์ประหลาดในรอยต่อระหว่างภาคหนึ่งภาคสอง
แล้วไงฮะ
นะฮะแล้วก็มันก็เสียบเข้าไปได้
มันเสียบเข้าไป
จิ๊กเป็นที่เก็บ
ที่เก็บ ยู เอส บีแค่เนี้ย
ยู เอส บี ครับ ไว้ตั้งบนโต๊ะนะครับ
ปาโท
นะครับ
บะจ่างจริงๆนะฮะ
หล่อมาก ในในนี้ไม่ใช่ ยู เอส บี เปล่าๆนะครับ ในนี้มีเกมภาคสองแล้วแล้วก็
หึ
expansion ภาคสองอยู่ด้วย
อยู่ในทำได้เหรอฮะ
ครับอยู่ในนี้ด้วยครับ
โอ
ถูกต้องลิขสิทธิ์แน่นอน
้ ทำได้กี่กิกอะอาจารย์หน่อยสี่กิกนะฮะ
สี่กิกครับเบาๆ
โอ้นะฮะ
นะฮะ
แน่นอนมากจริงอาจารย์ใหม่ผมนะฮะทุกอย่างเลยหมดยังหมดยังในกล่องหมดยัง
<laughs> ข้อมูลแน่นครับข้อมูลแน่น เออเอาเก็บไงไม่รู้หมดแล้วมั้งครับ
เอา
อัพหมดแล้วครับ
อย่าลืมกลับไปแล้วกันนะฮะ
อ๋อไม่ลืมครับ ไม่ลืม
นะฮะนี่ก็เป็น unbox กันสดๆนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าใครจะซื้อเกม ยังมีอยู่ไหมฮะอาจารย์ใหม่คนล้นหลามขนาดนั้นเขาขายพอไหม
ผมว่าน่าจะพอนะ เพราะว่าเท่าที่ผมเดานะครับ
ถ้า ฮะ ครับ
ว่าปริมาณของ Collector Edition ที่ตัวแทนในแต่ละประเทศได้เนี่ย
อืม
เอ่อ น่าจะอยู่ตามสัดส่วนของยอดที่สั่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็ดูจากกระแสที่ทุกคนตอบรับมาดีเนี่ย ผมว่ายอดสั่งของประเทศไทยเราเนี่ยก็ไม่น้อยแน่นอน
อืม ฮะ
นะครับ และนี่คือสาเหตุสำคัญอีกอย่างหนึ่งว่า
โอ้
ทำไมภาคนี้ถึงเป็นออนไลน์
ครับ อืม
นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่อง เอ่อ แผ่นผีอะว่าง่ายๆ
Copy Copy
นะครับ
ยังไงก็ต้องมีโค้ด
ใช่
นะฮะ
นะฮะ แล้ว แล้วถึงจะได้ปกป้องพวก เอ่อ ไอเทมที่อยู่ในการประมูล Auction House
ครับครับ
นะครับ แล้วก็รวมถึงการเล่นในระบบ Hardcore
อืม
นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ย
ยังไงฮะระบบ hardcore นี่คือ
ระบบ Hardcore นี่เป็นลักษณะที่ว่า ถ้าตัวละครในเกมตายแล้วจะตายเลยครับ จะถูกลบทิ้งหายไปเลย
อ๋อเหรอ
ไม่สามารถ continue โหลดใหม่อะไร
ก็ต้องเล่นเลเวลใหม่
นะนับหนึ่งใหม่ของหายหมด
บ้าหรือเปล่า
นะครับ ซึ่งนั่นก็คือเป็นเสน่ห์ของภาคสอง
<laughs> ครับผม
แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์นิดนึงนะฮะในภาคสองเนี่ย
อ่าอ่า
จะสามารถ แอบไปโหลด
ครับ
ไอ้เจ้า save ของ hardcore เนี่ยใน
อืม
My Com ไว้ก่อน
มาได้ด้วย
ครับ พอตายแล้วก็ไป copy paste มาใหม่
โถพอคุณแล้วจะเล่นทำไม hardcore ก็เล่นธรรมดาก็พอนะฮะ
นะครับ
อ่านี่เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่แหละอาจารย์ใหม่กำลังเห่อของใหม่นะฮะ
แกะแผ่น
ตอนนี้ก็กำลังแกะแผ่นออกมาดูนะฮะก็ข้างใน
มีแผ่นเดียว
ข้างในมีแผ่นเดียวหนึ่ง ดี วี ดี นะฮะ
นะครับ
แล้วก็มีคู่มือนะฮะ Diablo มาให้
มีสมุด ครับ เป็น art book
นะครับเป็น art book มาให้อีกหนึ่งเล่มนะฮะพร้อมโค้ดหรือเปล่า
นะ ใช่อุ๊ย ใช่พร้อมโค้ดลืมติด
พร้อมโค้ดนะฮะเดี๋ยวใครเห็นโค้ดของอาจารย์ใหม่แล้วก็เรียบร้อยนะฮะไปโหลดใน
ครับ
torrent เอา
โอเค
แล้วก็ใช้โค้ดอาจารย์เอาจริงๆใน torrent มีมา หลุดมาตั้งสองวันแล้วนะ
อ๋อครับ อันนี้เป็น digital version ครับ
ใช่ใช่
เอาเอามาลงไว้ได้
แต่ต้องมีโค้ดอืม
แบบถูกต้องก็มีแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่เปิด
อืมแต่ต้องมีโค้ดไง
นะฮะ ใช่ใช่
ต้องไปซื้อโค้ดต่างหาก
ใช่ครับ
นะฮะยังไงก็ต้องซื้อแผ่นแท้
ครับ
นะฮะแต่ถ้าใครกลัวแผ่นแบบว่าโอ้โหไม่อยากแกะแผ่นหรือยังไงก็ ลองลองดูวิธีนี้ก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ
ยังไงเราก็ต้องเล่นแผ่นแท้อยู่ดี Diablo สามนะครับมีโอ้โหหลายๆท่านไปงานมาด้วยนะฮะอาจารย์ใหม่ครับนะฮะ
มา ได้ครับ
นะฮะก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์ใหม่จริงๆนะฮะจริงๆยังไม่ให้ไปไหนนะฮะ
ด้วยความยินดีครับ
ต้องอยู่กันอย่างนี้แหละนะครับเพราะว่าวันนี้มา unbox กันนะครับกับ Diablo Collector Edition มีกี่มีกี่ชุดเนี่ยพี่ถามหน่อยฮะ
Edition
มีกี่ชุดฮะในประเทศไทย
จำนวนแน่นอนผมไม่ทราบนะครับ
Collector
แต่เท่าที่ทราบว่า
ถึงร้อยไหม
เกินครับ เพราะว่าวันนี้เอเชียซอฟประกาศว่า
อืม ครับ
เอ่อของเขาเองเนี่ยจะเพิ่มให้จับจับสลากลุ้นเนี่ยจาก ห้าสิบเนี่ยเป็น หนึ่งร้อย ชุดนะครับ แล้วมีเว็บขายสินค้าออนไลน์อยู่อีกเจ้าหนึ่งด้านเกมเนี่ย
อืม ครับครับ
ก็มีอีก ยี่สิบ ชุดนะครับซึ่งก็
ฮะ ครับ
เซิร์ฟเวอร์ล่มไปนะฮะในวันที่เปิดให้จอง
โอ้ฮะ ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ทาง อ่าเซต
ครับครับ
นะครับก็อีก ห้าสิบ ชุด
โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะ
ฮะเบสเซ็ตก็ สองร้อยก็ถือว่าเยอะครับ
สองร้อย สองร้อยชุดในประเทศไทย
ครับ
นะฮะซึ่งอืม
ส่วน ในระดับนานาชาตินี่ก็โอ้โหออเดอร์จองราคาทะลุกันไปไกล
โอ้ฮะ
ลิบๆแล้วครับ
เพื่ออะไรเพื่อมันสุดยอดผมถามเพื่ออะไร
ผมบอก
ผมซื้อ starter ก็ได้นะ
ผมบอกภรรยาเช้าผมบอกภรรยาเช้านี้เลยนะว่าถ้า
ฮะ
จะถ้าในความรู้สึกของคนเล่นเกมยุคยุคสาม
ครับครับ
อายุสามสิบตอนนี้นะ
ฮะฮะ
ผมว่าเกมนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดละเพราะว่า
แล้วแล้วภรรยาว่าไงฮะ
เขาก็ไม่เข้าใจหรอกครับ
<laughs> นะฮะโอ้ยตาย
แต่เราก็ รอมาสิบปีอะครับแล้วก็
ครับผม
ผมว่าสิ่งอย่างหนึ่งที่ Blizzard เนี่ยทำเกมของเขาเนี่ยได้ดีคือ
อืมอืม
เกมของเขาเนี่ยสเปคคอมจะไม่สูง
ครับ อืม
ทุกคนสามารถเล่นได้
อ่า
เล่นได้นาน
อ่า
เล่นได้หลายหลายรอบ
ครับ
นะครับแล้วผมก็ยังแอบลุ้นอยู่ในใจว่าระบบ
ครับ
พี วี พี ที่เขาคิดว่ามันจะไม่กลายมาเป็น e-sport เนี่ย ผมว่าในอนาคตมันก็ไม่แน่นะ
อืม
เพราะปริมาณคนเล่น
ฮะ
Diablo สาม มันจะเยอะมาก
อ่ะเดี๋ยวมาดูเมื่อกี้พี่ว่าพี่เห็นสเปคเขาแวบๆนะสเปคเครื่องนะฮะเดี๋ยวให้ให้ให้ใหม่หยิบแผ่นนู้นให้พี่หน่อยนะฮะนะครับเป็นสเปคเครื่องไหนๆเราพูดถึงสเปคเครื่องของ
ก็ยังรอลุ้นอยู่ ฮะ
Diablo นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องกันชัดๆจากข้างกล่องเกมเลยนะฮะใหม่ครับอ่า